แต่
ใจด้วย
พิธีกรรมยังไม่สม พิธีกรรมไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเจ้าบ่าวทำคนเดียวไม่ได้ เพื่อเป็นการแสดงความรักต่อเผ่าเราและจะมาเป็นเครือญาติกับพวกเราเพราะฉะนั้นเจ้าสาว ต้องร่วมพิธีกรรมอันนี้ด้วย
เหมยทำได้
เชิญ
โอ้โห
แต่เดี๋ยวก่อนนะผมว่าพิธีการนี้เป็นพิธีการที่ยิ่งใหญ่ถ้ามีเจ้าสาวอยู่ด้วยเนี่ย ผมว่าต้องให้พ่อเขามาร่วมพิธีด้วย พ่อเจ้าสาวเชิญครับจะได้รู้ว่าเวลาส่งมาที่คิดว่าง่ายมันไม่ได้ง่ายมาเนี่ย
นี่พ่อ
คุณพ่อค่ะเชิญค่ะ
พ่อเจ้าสาว
ฮะ
เชิญค่ะคุณพ่อ
มามา
ปรบมือพ่อเจ้าสาวด้วยครับ
คุณเองคุณเองไปพี่ พ่ออยู่กลางพ่อเองพ่ออยู่กลางเลย
พ่อนำเลยครับมันเหมือนง่ายนะพ่อแต่โอ้โหลองดู
เหมือนที่พ่อบีผมเมื่อกี้ดูตามทีวีแล้วก็ทำตามเขาอะ
พร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมมา
พวกเราพร้อม เตรียมตัว เริ่ม